ทดสอบทดสอบ ท่านสส เลิศศักดิ์พัฒนชัยกูลเอามันก็เป็นอะไรที่ ฮะ ทดสอบทดสอบเอาไหมด้วย เรียน ท่านสส เลิศศักดิ์พัฒนชัยกุลนะครับสสเขต1จังหวัดเลยนะครับ ประธาน ในงานประเพณีบุญบั้งไฟ กระผมนายวิรัตวิยวันนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่8บ้านพรประเสริฐตำบลเอราวัณอำเภอเอราวัณจังหวัดเลย ได้มีมติกับชาวบ้าน ในละแวกใกล้เคียงกัน 5-6 หมู่บ้านนะครับ ได้จัดงานประเพณีบุญบั้งไฟระหว่างวันที่1กับวันที่2มิถุนา พ.ศ. 2567 ซึ่งเคย ทำมาทุกปี ดังนั้นกระผม จึงมีความ <laughs> โอ้ย มันเขินไป กระผมผู้จัดงานในวันนี้ จึงมีความ ยินดีเป็นอย่างยิ่งและชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงกันได้สืบสานประเพณีบุญบั้งไฟ ได้จัดขึ้น ในวันนี้นะครับ ดังนั้น ซึ่งงานจะลุล่วงไปได้ดี จึงมีผู้สนับสนุนหลายๆท่านนะครับก็จะมีลงโม่หินปศรีวิไลลักษณ์ชาญยศกำศิลานะครับและลงโม่ใจแอนล็อกนะครับลงโม่เพชรเมืองเลยและบริษัทแทนคุณ และเสียเข็มรถพ่วงนะครับและ เสียโอ99ช็อปนะครับ และ บริษัท รวมใจ มอเตอร์เซลคูโบต้าจังหวัดเลยและเทศบาลตำบลเอราวัณนะครับซึ่ง จัดงาน ในวันนี้ ซึ่งงานจะลุล่วงไปได้ดี ต้องมีประธานมาเปิดดังนั้น ให้ กระผม ได้เวลาอันสมควรแล้วจึงขอเรียนเชิญท่านสสเลิศศักดิ์พัฒนชัยกุล เป็นประธานเปิดงานในวันนี้ขอเรียนเชิญครับท่าน
ใหญ่วิรัต ในฐานะประธาน จัดงาน นายกเฉลิม นายกเทศมนตรีเทศบาลเอราวัณคณะผู้บริหาร ท่าน สมาชิกสภาเทศบาล ท่านผู้นำท้องที่ท้องถิ่น พี่น้อง ชาวบ้านพรประเสริฐบ้านพรสว่างบ้านวังม่วงแล้วก็ใกล้เคียง ที่เคารพรักทุกท่าน ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทางท่าน ผู้ใหญ่ที่ได้กรุณา ได้เชิญผมมาร่วมแล้วก็มาเป็นประธานในการเปิดงานบุญบั้งไฟประจำปี 2567 ของพี่น้อง ชาวเอราวัณพี่น้องทั้ง3หมู่บ้านแล้วก็ พี่น้องที่เคารพที่ร่วมกันในการจัดงานนะครับก็ถือว่าอำเภอเอราวัณนี้มีความโดดเด่นที่สุด ในเรื่องของบุญบั้งไฟ โดดเด่นถึงขนาดว่างานหลักที่จัดขึ้นที่อำเภอที่พี่น้องเราทุกคนได้ ร่วมแรงร่วมใจกันจัดถือว่าณปัจจุบันนี้อยู่ในปฏิทินงานหลัก เทียบเท่ากับงานผีตาโขนที่ด่านซ้ายเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าพูดถึง งานที่จัดขึ้นในเมืองเลยงานใหญ่ที่สุดก็คือ งานบุญผีตาโขนด่านซ้าย อันดับสองก็คืองานบุญบั้งไฟเอราวัณ และนับวันงานบุญบั้งไฟก็จะยิ่งทวีความสำคัญ กับเมืองเลยมากขึ้นมากขึ้น
วัดเราใหญ่ครับ เข้าไปข้างใน
ด้วยความ
วัดหลวงพ่อบุญมา
ร่วมมือแล้วก็ความสมัครสมานสามัคคีของพี่น้องชาวเอราวัณทุกหมู่บ้าน เพราะฉะนั้นวันนี้ ทาง ทั้ง3หมู่บ้านได้มาแยกมาร่วมกันจัดที่พื้นที่ของตัวเอง ก็ถือว่าเป็นความสุข สนุกสนานอีกครั้งหนึ่งหลังจากได้รวมพลังกันไปเป็นตัวแทนของอำเภอตำบลเอราวัณ ในการร่วมงานที่อำเภอวันนั้นผมไปร่วมด้วยแล้วก็ขบวนของทางเอราวัณก็ได้ที่หนึ่งนะครับที่หนึ่งนะครับที่หนึ่งเนาะได้ที่หนึ่งนะครับก็ขอแสดงความยินดีและก็ขอให้พี่น้องเราอันปรบมือให้กับตำบลเอราวัณของเราด้วยครับ น่าชื่นชมยินดีนะครับแล้วก็วันนี้มาจัดรวมกันอยู่ที่นี่อีกผมก็ได้มีโอกาสมาร่วมอีกครั้งหนึ่งในรอบหลายๆปีก็เห็นความสามัคคีของทางทั้งท่านผู้นำแล้วก็พี่น้องทั้งสามหมู่ ได้เอากิจกรรมพื้นบ้านนะครับมา เป็นการละเล่นแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนอกจากได้มาสานต่อประเพณีโบราณที่ทำกันมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษแล้ว ก็ยังเป็นการละเล่นเพื่อความสุขนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ว่าจะอายุมากน้อยแค่ไหนก็ได้มาร่วมกันแสดงร่วมกันแสดงออกนะครับแล้วก็เป็นความสุขก็ช่วยให้ สุขภาพดียิ่งขึ้นเพราะนั้นก็มีแต่เรื่องดีๆที่เกิดขึ้นในวันนี้ก็ต้องขอ ขอบคุณทาง ผู้สนับสนุนนะครับที่ท่านผู้ใหญ่วิรัตได้ กล่าวมาแล้วก็คือบรรดาโรงโม่หินในเขตพื้นที่ของอำเภอเอราวัณที่ได้มาสนับสนุนการจัดงานบุญบั้งไฟนะครับก็ขอบคุณทางท่านนายกเฉลิม ท่าน คณะผู้บริหารท่านประธานสภาท่านสมาชิกสภาทุกคนที่ได้มาให้การสนับสนุนแล้วก็มาให้กำลังใจ คณะผู้จัดงานพร้อมทั้งพี่น้องทั้ง3หมู่บ้าน แล้วก็ขอบคุณทางผู้นำท้องที่แล้วก็พี่น้อง ทั้ง3หมู่บ้านที่ได้จัดงานนี้ขึ้นอีกครั้งหนึ่งและเดี๋ยวหลังจากเปิดแล้วก็คงจะมีการจุดบั้งไฟ เป็นประเพณีนะครับเป็นการละเล่นที่เริ่มต้นก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูการเพาะปลูกสำหรับผมเองก็ขออนุญาตกราบเรียนว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยครับเป็นรัฐบาลเนี่ยสิ่งที่พรรคเพื่อไทยตระหนักแล้วก็ให้ความสำคัญที่สุดก็คือการทำให้ราคาพืชผลเกษตรดีนะครับเพื่อให้พี่น้องได้อยู่ดีกินดีนะตอนนี้ก็มีความภาคภูมิใจอยู่ว่าราคาอ้อยราคายางพาราดีก็ทำให้พี่น้องชาวเมืองเลยมีความพึงพอใจส่วน สิ่งที่รับปากพี่น้องไว้เรื่องเงินหมื่นนะครับก็ได้ยินจากปากนายกเศรษฐาแล้วว่าเดือนตุลาคมนี้ได้คนละ 10,000 บาทแน่นอนนะครับ แต่ก็ยังหนักใจแทนพี่น้องเอราวัณอยู่เพราะว่าแต่ละคน มีเงินมีทองทั้งนั้นเลยไม่รู้จะเข้าคุณสมบัติจะได้เงินหมื่นหรือเปล่านะครับ <laughs> เพราะราคาพืชผลเกษตรก็ดีแล้วอ่ะครับก็คงจะใช้เวลา เท่านี้ขอบคุณคณะนางรำนะครับที่ได้มาร่วมกันในการ แสดงนะครับให้พี่น้องได้ชมความสวยงามก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็ขอบคุณพี่น้องเราที่ได้มาแสดงการละเล่นนะครับเป็นการละเล่นพื้นบ้านที่ มีปฏิบัติกันต่อเนื่องเรื่อยมาขอบคุณท่านผู้ใหญ่วิรัตนะครับที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันกับบรรดาผู้นำแล้วก็สร้างสรรค์งานนี้ขึ้นมาก็ขอให้ดำเนินการแบบนี้เป็นไปทุกปีเพื่อความสุขของพี่น้องชาวเอราวัณของเรานะครับอันนี้ ก็ก่อนที่จะเปิดก็ขออำนวยอวยพรนะครับด้วยพลังความสามัคคีของพี่น้องชาวเอราวัณแล้วก็ความตั้งใจที่ดีในครั้งนี้ก็ขอให้รวมกันเป็นพลังขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้ขอให้ดลบันดาลประทานพรให้พี่น้องชาวเอราวัณพี่น้องชาวบ้านพรประเสริฐบ้านวังม่วงบ้านพรสว่างและพี่น้องชาวอำเภอตำบลเอราวัณทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงมีเงินมีทองใช้ครับ นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน อยู่บ้านย่างแกงแขนซื่อๆก็ขอให้ได้เงินล้านสุผู้สุขคนเด้อครับพี่น้องครับ อ้าวบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วก็ขอเปิดงานบุญบั้งไฟประจำปีของพี่น้องชาวตำบลเอราวัณพี่น้องชาวบ้านพรประเสริฐบ้านพรสว่างและบ้านบางม่วงณบัดนี้ครับ
ต้องขอขอบคุณนะครับ บั้งไฟครับ จุดปฐมฤกษ์ได้ณบัดนี้นะครับ
อ๋อบั้งไฟหาย บั้งไฟบ่มี
5 4 3 2 1อย่าให้ถึงเลข5ใหม่นะครับ0 <laughs> อ้าวบั้งไฟนี้แทนแล้วครับใน ได้ไหมครับขอให้สัญญาณครับ
บั้งไฟอยู่พี่
5 4ไม่ได้ใช่ไหม ไม่ได้นะลำดับต่อไปนะครับขอ สิ่งอื่นที่ จะไม่ได้ก็ต้องขอขอบคุณท่านเลิศศักดิ์พัฒนาชัยกุลนะครับท่านสสเขต1นะครับในพื้นที่อำเภอเอราวัณของเราในวันนี้ที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธาน
พี่จุดให้แล้ว
เปิดกิจกรรมโครงการ บุญบั้งไฟของเราวันนี้นะครับ